เวลาเราสิถ่ายคลิปเคยเป็นบ่เวลาหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ขาตั้งโทรศัพท์ขาตั้งมือถืออะนะคะแล้วก็ถ่ายบางเทื่อเราย่างถ่ายริมถนนน่ะ เราก็สิเป็นตัวประหลาด รู้สึกว่าเจ้าของเป็นตัวประหลาดสำหรับคนอื่นที่เขาแนมมาว่า อู้ยมันเฮ็ดอิหยังของมันน้อมันถ่ายอิหยัง ถ่ายอิหยังอยู่ริมถนนจั่งซี้นะ ก็บ่เข้าใจ สายตาผู้อื่นที่แนมเข้ามาอาจสิเป็นแนวนั้นแต่ว่า ในมุมมองของเราในการเฮ็ดคลิป ในการหารายได้จากคลิปนะคะ คือเรา เว้าเวลาเราถ่ายคลิปเราก็เว้าคอนเทนต์ออกมาแม่นบ่พี่น้อง เว้าคอนเทนต์ออกมาแล้วเราก็หาสถานที่หม้องใดก็ได้ ที่มันเป็นธรรมชาติ วิวที่เราอยากได้คือวิวที่มันเป็นธรรมชาติเราอยากได้ภาพสวยๆให้มันมาอยู่ในคลิปวิดีโอของเรา มาอยู่ในรูปภาพของเรา บางเทื่อมันก็อยู่ริมถนนมันเป็นพวกดอกหญ้าต้นหญ้าจั่งซี้นะความเขียวขจีของต้นไม้จั่งซี้ น้ำฝนอยากได้ภาพแนวนั้น อยู่ในวิดีโออยู่ในคลิปวิดีโอแล้วบัดนี้พอเรากำลังถ่ายคลิปไป ก็สิมีคนเห็นก็สิเป็น คนแถวนั้นแหละพี่น้องซึ่งเขาบ่เข้าใจว่าเราเฮ็ดอิหยังอยู่แล้วก็เขาก็สิแนมว่ามันเฮ็ดอิหยัง มันเฮ็ดอิหยังแล้วก็ มันถ่ายอิหยังของมันจั่งซี้นะความคิดเขาเจ้านะอันนี้น้ำฝนแนมว่าน้ำฝนรู้เลยว่ารู้สึกว่าเจ้าของเป็นตัวประหลาดสำหรับเขา เชื่อว่าผู้ใดเป็นแหน่ คันหมู่เจ้าเป็นบ่ ก็บ่รู้ว่าแต่ละคนเวลาถ่ายคลิป บางคนก็สิแนมหน้าแนมหลังมีคนบ่จั่งซี้นะแนม จั่งซี้ก็สิแบบว่าบางเทื่อเราถ่ายคลิปเราก็อยากได้วิวที่สวยแล้วก็อยากได้บรรยากาศที่เงียบสงบ เวลาเราเว้าคอนเทนต์นะมันสิบ่ได้มีเสียงอิหยังแทรกเข้ามาแม่นบ่พี่น้อง น้ำฝนก็อยากได้ วิวอยากได้โมเมนต์แนวนั้นนั่นแหละในความคิดของน้ำฝนเองนะแต่ว่าทุกอย่างมันมีอุปสรรคของมันอยู่แล้วกว่าเราสิได้แต่ละคลิปน่ะ บ่ว่าแต่น้ำฝนดอกหมู่ก็เป็นหมู่เจ้าที่เฮ็ดคลิปคือกันก็เป็นคนที่เบิ่งน้ำฝนอยู่นี่ก็เป็นคือกันล่ะน้ำฝนเชื่อแนวนั้น เพราะฉะนั้น <laughs> เราต้องสู้เราต้องเฮ็ดไป เราไปถ่าย คือปกติเราก็ใช้โทรศัพท์ เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่เนาะโทรศัพท์นี่เป็นอวัยวะ <laughs> ส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว ในการ หารายได้จากคลิปในการสร้างคลิปวิดีโอ วิวที่น้ำฝนอยากได้คือวิว ธรรมชาติอันสวยงาม วิวภาพเขียวๆ แล้วก็มื้อนี้เป็นวันหยุดนะ น้ำฝนก็เลยพยายามอัดคลิปให้ได้หลายที่สุดนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเฮ็ดงานประจำนะคะ บอกเลยว่าน้ำฝนเฮ็ดงานประจำสิมีเวลาน้อย ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงก็จริง แต่ว่าน้ำฝนเฮ็ดงานประจำ เข้างาน 7 โมง เลิกงาน 4 โมงแลง แล้วมันมีเวลาน้อยในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ บางเทื่อน้ำฝนถ่ายในห้องมันก็สิเป็นฉากเดิมๆ น้ำฝนก็ย้านหมู่เจ้าเบื่อ ก็เลยต้องมาถ่ายหาบรรยากาศที่มันสวย อยากจะได้ภาพสวยๆ เพื่อจะให้คลิปวิดีโอของเจ้าของออกมาดูดีนะคะ น้ำฝนก็พยายามถ่ายคลิปในแสงอาทิตย์กลางเว็นนี่ล่ะค่ะ บ่ต้องใช้เอฟเฟกต์ บ่ต้องใช้แสงไฟอิหยังมากมาย ก็ใช้แสงธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ เพราะว่าภาพจะได้ออกมาสวยงาม แล้วก็น้ำฝนก็พยายามเอาหน้าเจ้าของออกมานอกกล้องนะคะ ก็สู้ๆ ต่อไป คนที่หาคลิป หารายได้จากคลิป สู้ๆ ต่อไปค่ะ อุปสรรคอิหยังก็เป็นแค่เรื่องนิดหน่อย แนมปัญหาให้เป็นแค่เม็ดทราย ถึงมันสิหลาย แต่ว่ามันก็บ่ได้มีผลอิหยังต่อชีวิตเรา สู้ๆ เด้อค่ะ